สวัสดีครับ เทสก่อนซ่อมกับ Yashica Electro นะ ตัวนี้เป็นรหัส 513 อาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือโฟกัสมันวืดโฟกัสไม่ได้นะครับ แบบนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่า ไปทำอะไรมานะ ลูกค้าให้ข้อมูลมาว่า แหวนโฟกัสวืด แล้วก็ชัตเตอร์ B ไม่ทำงาน แจ้งมาแค่นี้นะครับ แล้วก็บอกว่า ยังไม่เคยส่งซ่อมนะ ทีนี้ผมจะมา test ดู แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตัวไฟตรงนี้มันหายไปนะครับ ก็ไม่น่าจะไปไหน น่าจะอยู่ภายในตัวกล้องนั่นแหละ test แบตเตอรี่ test แบตเตอรี่ขึ้นนะ ทีนี้ปรับไป B ขึ้นชัตเตอร์ แต่ก็ยังทำงานนะครับ ก็ยังทำงานอยู่นะ ระบบอื่นๆ โหมด auto ถ้าปิดวัดแสง ก็ยังทำงานอยู่ ก็จะจัดการไป ให้ทั้งระบบอยู่แล้วแหละเนาะ เพราะว่า ตัวเนี้ยยังไงผมต้องถอด เบ้าเลนออกมา แล้วก็ถอดแผงวงจรบางส่วน เพื่อที่จะไปถึงตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถไขน็อต3ชิ้นเนี่ย แล้วก็ล็อกได้เลย แต่ทีเนี้ย เราก็ต้องมานั่งเช็คโฟกัสอีกว่ามันตรงหรือเปล่า หรือ ไม่รู้ว่าโฟกัสตัวนี้มันติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนว่าถ้ามันติดเนี่ย ก็ อาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนในกรณีที่มันเอาออกไม่ได้นะ มันจะมีอาการของ ที่ยาชิก้าชอบเป็นก็คือโฟกัสมันติดอยู่ดีๆก็ติดไปเลยอย่างเงี้ย เนาะ โอเค เดี๋ยวไปชมภายในหรือไม่ก็ตอน ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ 513 รหัส 513 นะ ที่ลูกค้าแจ้งมาว่าโฟกัสมันวืดเนี่ย ทีเนี้ยผมเปิดออกมาดูแล้ว ตัวโฟกัสตรงเนี้ยมันติดนะครับ ทำให้โฟกัสไม่ได้นะ คือ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปทั้งชุดนี้เลย ต้องแจ้งก่อนนะ เพราะว่า มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมันติดในลักษณะนี้แล้วผมก็ไม่เคยเอาออกได้นะ ผมมีตัวอย่างให้ดู อันนี้ คือของยาชิก้าเหมือนกันเป็นเกลียว จะมีอยู่3เกลียวนะครับ ตรงนี้1เกลียว ตรงนี้2เกลียว แล้วก็จะมีเกลียวมาครอบอีก3เกลียว รวมเป็น3นะ เนี่ยติดเหมือนกัน ปกติมันจะหมุนออกได้นะครับ นี่ หมุนออกไม่ได้ เปลี่ยนอย่างเดียว ผมเคยพยายามเอาออกแล้ว ก็ ไม่เคยเอาออกได้นะ ก็ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนมันก็จะ เพิ่มขึ้นประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะครับ แล้วก็ต้อง รื้อชุดนี้ออกมา รื้อแผงวงจรออกมา ตอนนี้ผมยังไม่ได้รื้อออกนะ ปกติต้องรื้อออกไป อันนี้ผมเปิดมาให้ดูก่อน แล้วก็แจ้งลูกค้าก่อน ว่าลูกค้าจะเอายังไงต่อ ถ้า โอเคที่จะทำ ก็ เดี๋ยวผมก็จะดำเนินการ หรือถ้าลูกค้ามีอะไหล่หรือมีตัวที่เสียอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถส่งมาให้ได้ ค่าอะไหล่ในส่วนที่ต้องเพิ่มเติมมาก็จะไม่มีนะ ครับ แจ้งเพื่อทราบ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะ ตัวกล้องก็เป็นสนิม นิดหน่อย ภายใน เห็นไหม เป็นคราบ สนิม แต่ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า เอาออกได้อยู่แล้ว ปัญหาหลักๆตอนนี้ก็คือเรื่องระบบโฟกัสนะครับ ตัวระบบไฟเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่ โอเค ไม่มีอะไรละ แจ้งเพื่อทราบครับ